สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ ดินแดนที่ได้รับการเรียกขานกันในเวลานั้นว่า ทุ่งช้างแดนไกล พิเชษฐ์บุญทวี หนุ่มน้อยเมืองสิงห์บุรี เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ก้าวเข้าสู่รั้วชมพูดำ พร้อมเป้คู่ใจ ในฐานะครูคนใหม่ณวันนี้แทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักเขา อาจารย์เชษฐ์ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น และพลังที่เปี่ยมล้น วันเวลาที่ผ่านไป พิเชษฐ์บุญทวี ทำงานอยู่โรงเรียนทุ่งช้าง ด้วยความรัก และผูกพันที่มีมากขึ้นทุกๆวัน โดยไม่คิดที่จะย้ายกลับภูมิลำเนา หรือไปโรงเรียนอื่นๆ เพราะเขาคิดว่าที่นี่คือบ้านของเขาไปแล้ว เขาเลือกที่จะมาร่วมพัฒนาที่นี่ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ พิเชษฐ์บุญทวี ปฏิบัติหน้าที่ครู ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา ตลอดจนดูแลเอาใจใส่ ช่วยเหลือนักเรียนอย่างเต็มที่ ทั้งเรื่องส่วนตัวและครอบครัว ที่ปรากฏชัดคือ การส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนตามความถนัดและความสนใจ บางเรื่อง บางอย่างเป็นสิ่งที่ครูเองก็ไม่มีความรู้ แต่เมื่อนักเรียนสนใจ ครูก็ควรขวายหาความรู้ ศึกษาเพิ่มเติมด้วยตนเอง เพื่อให้คำแนะนำแก่นักเรียน โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีและ ไอ ซี ที ทั้งหลาย จนสามารถผลิตสื่อการเรียนการสอน นวัตกรรมทางการศึกษา ที่ช่วยให้การจัดการเรียนการสอน วิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาหลักที่รับผิดชอบ มีการพัฒนาที่ดีขึ้น นอกจากนั้นยังนำมาบูรณาการในวิชาอื่นๆ เป็นแบบอย่างให้แก่เพื่อนครูในโรงเรียน ได้ไปปรับใช้และขยายผลสู่วงกว้างในโรงเรียนอื่นๆ ทั้งในและต่างจังหวัด ผ่านสังคมสื่อสารออนไลน์ และการประชุมสัมมนาต่างๆ ส่งผลให้นักเรียน โรงเรียนทุ่งช้าง ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ที่มีความเจริญด้าน ไอ ซี ที น้อยกว่าโรงเรียนอื่นๆ ได้มีโอกาสพัฒนาความสามารถทางด้าน ไอ ซี ที จนประสบความสำเร็จ กลายเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของโรงเรียน ได้พัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่นำเอารูปแบบการจัดการเรียนรู้ แบบ พี บี แอล Project Based Learning วิธีการทางวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมทาง ไอ ซี ที มาบูรณาการผสมผสานเข้าด้วยกัน
ผลงานที่อาจารย์เอามาให้ดูเนี่ยเดี๋ยวแหมผมสนใจถ้วยก่อนนะเนี่ยถ้วยเหรียญพวกนี้คืออะไรฮะ
ครับผม
รางวัลนี่คืออะไรฮะ
อันนี้คือรางวัลคือผลงานที่ได้มาจากกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ พี บี แอล นะครับ เป็นนวัตกรรมที่ได้ชนะเลิศในครั้งนี้ครับ
ครับ พีบีแอลคือ
Project Based Learning คือการเรียนรู้โดยการใช้โครงงานเป็นฐานนะครับ หรือเป็นพวกสวัสดีครับ
อืม อาจารย์มาจากที่
ภายใต้แนวคิดที่ว่า ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การศึกษาจะต้องสามารถพัฒนาคุณภาพของเยาวชนไทย สู่การเป็นประชากรคุณภาพของอาเซียนให้ได้ ดังนั้นกระบวนการจัดการเรียนรู้จึงมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า ด้านได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้ ไอ ซี ที ให้เกิดแก่ผู้เรียน โดยมุ่งหวังว่า ทักษะหรือสมรรถนะดังกล่าว จะเป็นพื้นฐานช่วยให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้นต่อไป รวมถึงเป็นการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียนไปในตัวด้วย เปลี่ยนบทบาทตัวเอง จากครูสอน Teacher ไปเป็นครูฝึก โค้ช หรือผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ เปลี่ยนเป้าหมายการเรียนรู้ของผู้เรียน จากเน้นเรียนวิชาเพื่อได้ความรู้ เป็นการเรียนเพื่อให้ได้ทักษะ หรือกระบวนการ เน้นกิจกรรมที่ผู้เรียนได้ออกแบบการเรียนรู้ เรียนรู้จากการลงมือทำ เพื่อให้ความรู้เกิดจากภายในใจ และสมองของผู้เรียนเอง ในขณะเดียวกัน การลงมือปฏิบัติ จะต้องเป็นไปตามวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นวิธีการทำงานที่เป็นระบบ ชัดเจน สามารถแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ที่สำคัญ ในปัจจุบัน เด็กยุคใหม่ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับโลกการสื่อสารออนไลน์ การดึงความสนใจ จึงต้องใช้กิจกรรมทาง ไอ ซี ที มาเป็นเครื่องมือ ในการสร้างแรงจูงใจ จากเทคนิคการจัดการเรียนรู้ ที่บูรณาการ สาม ส่วนคือ หลักการเรียนรู้แบบ พี บี แอล วิธีการทางวิทยาศาสตร์ และกิจกรรม ไอ ซี ที เข้าด้วยกันข้างต้น มีผลความสำเร็จที่เกิดจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา ที่ได้นำเอากระบวนการเรียนรู้แบบ พี บี แอล มาประยุกต์หลอมรวม เข้ากับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ และบูรณาการผ่านกิจกรรมด้าน ไอ ซี ที พร้อมกับการส่งเสริม สนับสนุนให้นักเรียนกลุ่มหนึ่ง ที่มีความสนใจ ในด้าน ไอ ซี ที ได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ ในการนำเอา ไอ ซี ที มาประยุกต์ใช้ในการสร้างสื่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นสื่อ อีบุ๊ก PowerPoint เว็บไซต์ ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของ TCS Studio ปัจจุบัน รูปแบบของสื่อที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ คลิปวิดีโอ และหนังสั้น ซึ่งนักเรียนกลุ่ม ที ซี เอส มีผลงาน ที่นำไปใช้ประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนทุ่งช้าง และขยายผลสู่สถานศึกษาอื่นในวงกว้าง ผลงานประสบความสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์ชัด และได้รับการยกย่อง อันเป็นความภาคภูมิใจ ของชาวทุ่งช้างทุกคน เช่น รางวัลต้นกำเนิดของการพัฒนาด้าน ไอ ซี ที และ TCS Studio คือรางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อ อีบุ๊ก ระดับประเทศจำนวน ห้า รายการ ทั้งส่วนของครูและนักเรียนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รางวัลกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาสื่อสารมวลชน เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลเหรียญเงิน หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากกิจกรรมหนังสั้น สร้างคนเก่ง พัฒนาคนดี รางวัลภาพยนตร์ จีเนซิส เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการประกวดภาพยนตร์สั้น เยาวชนกลุ่มประเทศ เอเชียตะวันออก ณ ประเทศญี่ปุ่น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า รางวัลชนะเลิศ สุดยอดผู้นำผลิตสื่อความดี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยสพฐ.ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิต และธนาคารออมสิน และในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ได้รับรางวัลดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หนังสั้นส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม รางวัลเหรียญทอง โครงงานคอมพิวเตอร์ ประเภทซอฟต์แวร์ระดับม.ต้น รางวัลเหรียญทองแดง เทคนิคการตัดต่อภาพยนตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง หนังสั้นส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม รางวัลเหรียญทอง หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ระดับม.ต้น และรางวัลด้านภาพยนตร์สั้น และสื่อ ไอ ซี ที อื่นๆ อีกหลายรางวัล ผลงานของนักเรียน ได้รับการนำเสนอผ่านสื่อต่างๆ ทั้งจากทางเว็บไซต์ YouTube ทางสถานีโทรทัศน์
อย่างน้องๆที่โรงเรียนทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ที่มีความสนใจในกิจกรรมแบบแนวๆ เช่นการทำหนังสั้นค่ะ แถมยังชื่นชอบที่จะเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมอีกด้วย เอาจริงเอาจังจนได้รับรางวัลมาแล้วมากมายเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ กลุ่ม ที ซี เอส หรือกลุ่มทุ่งช้างสคูลที่ชอบ
นำความภาคภูมิใจมาสู่ตนเอง โรงเรียน และชุมชน จากผลงานของนักเรียน ในนามกลุ่ม ที ซี เอส Studio ได้ส่งผลให้ครูพิเชษฐ์บุญทวี ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ อันเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตความเป็นครูดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ครูผู้นำด้านเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนระดับประเทศ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รับพระราชทานถ้วยรางวัล จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นหนึ่งในสิบตัวแทนครูประเทศไทย เข้าประกวดในกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิก รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ แก่เด็กและเยาวชน ด้านการศึกษาและวิชาการ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ รับพระราชทานโล่รางวัล จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร รางวัลแพลตินัมอันดับหนึ่ง นวัตกรรมการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลครูดีที่หนูรัก ระดับภาคเหนือ โครงการครูดีมีทุกวัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลครูสอนดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และรางวัลอื่นๆ ในฐานะครูที่ปรึกษาอีกมากมาย
และในวันนี้คืออีกหนึ่งของความสำเร็จและความภูมิใจของพวกเราชาวทุ่งช้างทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่มาเยือนทุ่งช้าง ด้วยรอยยิ้มและไมตรีจิตที่งดงาม กำลังใจจากทุกท่านในวันนี้ คือพลังอันยิ่งใหญ่สำหรับคณะครู บุคลากร นักเรียนโรงเรียนทุ่งช้าง ให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นใจและมั่นคง